เราก็ไปฉีดพ่นได้เลย โอ้ยทนไม่ไหวแล้วฝนตกบ่อยหญ้าเยอะเต็มบ้านเต็มสวน นี่แม่ก้อยมาแจกสูตรกำจัดหญ้าให้หายเรียบมาเลยค่ะผงซักฟอก2ช้อนโต๊ะนะคะกำจัดหญ้าตายเรียบยันรากเลย ตามด้วยสิ่งนี้ก็คือเกลือหญ้าใบกว้างใบแคบนะคะ ได้หมด ใส่เกลือลงไปค่ะ1ถุง หรือประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือนะ จัดวัชพืชได้ดีมาก จัดปลวกในดินมดในกระถางมดในดินได้นะคะตามด้วยสิ่งนี้นั่นก็คือน้ำมันพืชนะคะ ใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะ จะไปปิดปากใบพืชได้ดีมากๆถ้าวัชพืชไม่เหลือต้องเจอสิ่งนี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน เทคนิคในการใช้นะคะ ให้ไปฉีดพ่นตอนแดดร้อนๆเพื่อนๆไปหาสิ่งนี้มา ถ้วยแก้วถ้วยพลาสติกรูตรงกลางนะคะ ฉีดพ่นจะได้ไม่โดนผักต้นไม้ของเพื่อนๆค่ะหนูมีที่ฉีดพ่นค่ะก็ตักใส่ลงไปเลยค่ะแก้วต่อที่ฉีดพ่น1ลิตรขึ้นหน้าบ้านขึ้นตามปูนขอบถนน
หญ้าเยอะผสม1ขันใหญ่ต่อน้ำ10-20 ลิตร
ใช้ที่ครอบก็จะดีอย่างนี้ค่ะยาจะได้โดนแต่หญ้านะเป็นกำจัดแต่หญ้านะจ๊ะโอ้โหผลงานจากที่หญ้าเขียวๆหญ้าแห้งเลยจ้ะหญ้าตายเรียบไม่มีเหลือ